สวัสดีครับผม มา เดี๋ยววันนี้พามาดู สมุนไพรหนึ่งชนิดใครไม่เคยเห็นตะไคร้ต้น ภาษาอีสานเอิ้นหัวซิงไคต้น นี่คือต้นเป็นๆของเขา ดู อันนี้เป็นใบอ่อนนี่นี่ถ้าดูใบแก่นี่จะชัด ลักษณะใบ จุดสังเกตจุดที่หนึ่ง บนใบผิวมัน จุดสังเกตจุดที่สอง ลายก้านใบ จะชัดแบบนี้ หนึ่งสองสามสี่แบบนี้เนี่ยถ้าบนอันนี้ถ้าหลังถ้าใต้ใบจะเป็นแบบนี้ สองจุดสังเกตแล้ว มาดู มาดูจุดสังเกตจุดสุดท้ายที่ตัวชี้วัดว่าเป็น ตะไคร้ต้นหรือเปล่า คือต้อง ต้องดูที่เปลือก ดูที่เปลือกเดี๋ยวเราไปแกะมา อาวุธลับนะเนี่ยช้อน อาวุธลับทหาร ได้มาแล้ว อ่า กลิ่นของเขา นะครับนี่นี่คือเปลือก เปลือกลักษณะจะเป็นขุยๆคล้ายๆสีเสียดของคนแก่ที่เอาไปเคี้ยวหมาก แบบนี้แต่ที่ตัดสินจริงๆคือกลิ่นของเขาจะเหมือนตะไคร้ แต่ว่าจะหอมกว่า ก็ดูลักษณะลำต้น อ่าจำจำลักษณะลำต้นครับเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะมีเทาด่างแบบแบบนั้นเลย เป็นไม้เนื้อแข็งนะครับเป็นไม้เนื้อแข็ง สรรพคุณของเขา แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ อ่า ขับปัสสาวะ แล้วก็ช่วยรักษาในท่อทางเดินปัสสาวะใครที่เยี่ยวแล้วเจ็บนะครับเจ็บตามท่อหรือ นิ่ว ในท่อปัสสาวะ อันนี้ก็ช่วยได้ นะครับวิธีใช้ ต้มเป็นน้ำดื่ม เช้าเย็น นะครับ อืม โอเค หาดูยากนะครับหาหาดูยากโอเค อี พี นี้เอาไว้เท่านี้ครับผม